ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ถามว่าวันนี้เรามาอยู่หน้านี้ทำไมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนรับของฟรี คือเราจะมาสอนรับชุดรับที่ตกแต่งตัวละครเราฟรีนะครับ ก็ใครอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเฮียโอ้ยกูก็เล่นอย่างเดิมนะก็อย่างแรกนะครับ ให้เรากดไปที่แต่งตัว และกดมาที่ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วให้เราเดี๋ยวตะกี้ผมทำไปแล้ว เดี๋ยวผมขอรีเซ็ตเครื่องก่อน โอเคนะครับ ก็ผมได้รีเซ็ตเครื่องไปที่เรียบร้อย อย่างแรกให้เรามาที่แต่งตัวนะครับ นี่ แล้วให้เรากดไปทางด้านขวามือ และให้เรากดมาตรงนี้นะครับ และให้เราเลื่อนไปตรงที่0 บาท มันก็จะขึ้นตัวอักษรอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดไปนะครับ มันก็จะมีของฟรีให้เลือกตามสบายใจเลยครับ นี่ เต็มเลย นี่ พวกหน้าตาอะไรพวกนี้เต็มเลย นี่ พวกธนูตกแต่งข้างหลัง พวกกระเป๋า เนี่ย ผมก็มีชุดผมนี่จะเป็นชุดฟรีหมดเลย เพราะผมไม่มีตังค์ <laughs> เนี่ย มีหมวกน้องชาเขียวในเกม Identity V ด้วยนะ ใช่ป่าวะ นี่ ใช้ได้หมดเลยนะครับ แค่เรากดอย่างนี้นี่ กดตรงดาวน์โหลดตรงรูปตัวละครนะครับ แล้วมันจะพาเราไป เดี๋ยวผมดาวน์โหลดให้ดู นี่ กด แล้วเขาก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ เราก็สามารถเลือกลายสีชุดได้ตามสบายใจเลยครับ ว้า อย่างโหดอะก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ได้สอนไปแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ